สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับอบอุ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้อบก็มี 5 ไอเทมเด็ดนะคะสำหรับคนที่ผมร่วงผมบางหรือว่าหัวเถิกนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันที่อย่างแรกเลยนะว่าอบใช้อะไรในการดูแลผมของตัวเองบ้างนะคะ มากันที่อย่างแรกนะคะ น้ำมันมะพร้าวนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะจะหมักก่อนสระผมนะคะ หมักที่ปลายผมเท่านั้นก็จะช่วยให้ผมนุ่มลื่น แล้วก็มีน้ำหนักมากขึ้นนะคะ จะมีวิตามินอ e ที่ช่วยบำรุงให้เส้นผมเราแข็งแรงแล้วก็นุ่มชุ่มชื้นขึ้นนะคะ ผมจะนุ่มลื่นแล้วก็ไม่ทำให้ผมร่วงด้วยนะคะ ตัวต่อไปนะคะ มากันที่วิตามินแบบทานนะคะอุก็จะกินตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนก็จะเป็น Regenes นะคะ ที่เคยรีวิวไว้แล้วก็หลาย ๆ คนก็น่าจะเคยเห็นกันแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นวิตามินของ Mega We Care นะคะ เม็ดเขาก็จะเป็นประมาณนี้จะเป็น softgel ส่วนผสมหลักๆ เขาก็จะมีไบโอติน zinc หญ้าหางม้า แล้วก็พวกวิตามินต่างๆ ที่ช่วยบำรุงรากผมของเรานะคะ ต้องกินอยู่ตลอดเลย เพราะว่าผมร่วงเนาะมันก็ต้องมีทั้งกินทั้งทาทั้งใช้แชมพูร่วมด้วยนะคะ ประมาณเดือนนึงก็รู้สึกแล้วว่าผมอะดูสุขภาพดีขึ้น ผมงอกใหม่เร็วขึ้น ผมแข็งแรงขึ้น แล้วก็ทำให้ผมไม่ขาดหลุดร่วงง่ายนะคะ ตัวนี้ Regenes เลย กล่องหนึ่งก็ประมาณ 300-400 ซื้อได้ที่ร้านขายยาแล้วก็วัตสันนะคะ ตัวต่อไปเป็นทรีทเมนต์เคราตินสมุนไพรเข้มข้นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอบจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ เพราะว่าอันนี้ไม่ได้หยิบมาด้วย สูตรนี้นะคะ ก็จะเป็นทรีทเมนต์ที่มีส่วนผสมของสมุนไพรหลายชนิดเลย มีเคราตินด้วยนะคะ ก็ตัวเคราตินเนี่ยก็จะช่วยทำให้เหมือนปิดเกล็ดผมทำให้ผมเราที่แบบจากฟูๆจากแห้งเสียเนี่ยมันช่วยเคลือบเส้นผม แล้วก็ทำให้ผมนุ่มลื่นเงางาม แล้วก็ทิ้งตัวมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นนะคะ สูตรนี้จะไม่ผสมซิลิโคนแล้วก็ไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วย ไม่ก่อให้เกิดสิว แล้วก็ไม่ทำให้ผมร่วงมากขึ้นนะคะ ตัวต่อไปนะคะ หวีนั่นเองนะคะ ทุกคนนี่อันนี้ก็คือจะเป็นหวีของ Wet Brush นะคะ ก็จะเป็นหวีที่ถูกและดีมากๆ คือจะสารภาพตรงๆว่าเมื่อก่อนนะอบเป็นคนที่ไม่หวีผมเลยนะทุกคน พอเริ่มมาดูแลเส้นผมขึ้นเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่าการหวีผมเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เราดูสวยขึ้น แล้วก็ทำให้ผมเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นด้วยนะคะ ขึ้นชื่อเรื่องถูกและดีนะ ประมาณ 300 กว่าบาทนะคะ ถ้าเกิดเทียบกับหวีที่คุณภาพดีๆ หรือว่าเห็นผลประมาณเนี้ยก็คือน่าจะประมาณหลักพันเลยนะ อันนี้อบก็ได้มานะคะ แล้วก็สีเขาสวยนี่น่ารักมากเลยนะคะ ตัวเนี้ยตัวปุ่มๆเขาว่ามันก็จะมีความเหมือนแบบไม่ได้จิกผมอ่ะ มันก็จะรู้สึกเวลาเราหวีไปอ่ะ มันจะรู้สึกแบบนุ่มๆนะคะทำให้รู้สึกหวีแล้วแบบสบายหัวอ่ะหวีตรงหนังศีรษะใช่ป่ะก็เหมือนแบบช่วยนวดช่วยกระตุ้นทำให้เลือดไหลเวียนดีด้วย มากันที่ตัวต่อไปนะคะ เป็นตัวเอกของเราเลยเป็นแชมพูแก้ผมร่วงของ เนเจอร์ไชน์ นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นแชมพูสมุนไพรสดช่วยลดผมร่วงนะคะ อบเลิกใช้แชมพูที่มีส่วนผสมของสารเคมีทุกอย่างที่เป็นพวกมีซิลิโคน หรือว่าทำให้ผมนุ่มลื่นทันทีอย่างเงี้ยอบมาใช้แต่แชมพูสมุนไพร ล้วนๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือมีส่วนผสมของสมุนไพรถึง 7 ชนิดด้วยกัน บอกก่อนว่าที่อบจะต้องเปลี่ยนแชมพูมาใช้แต่แชมพูสมุนไพรอย่างเงี้ยก็เพราะว่าโดยปกติอะค่ะสาเหตุหนึ่งจากการที่เราผมร่วงเนี่ยเกิดจากการที่เราใช้แชมพูที่มีส่วนผสมของสารเคมีเยอะๆทำให้เกิดอาการระคายเคืองหรือทำให้เหมือนแบบตัวซิลิโคนอะมันจะไปอุดตันตามรูขุมขนอย่างเงี้ยทำให้รากผมอะอ่อนแอแล้วก็ขาดหลุดร่วงง่ายทำไมอบถึงต้องมาใช้แต่แชมพูสมุนไพรใช่ไหมคะ เพราะว่าตัวนี้เขาไม่มีซิลิโคน ไม่มีพาราเบน แล้วก็ไม่มีสารซักฟอกรุนแรง ตัวฟองอ่ะเขาจะไม่ได้เยอะมากเหมือนแชมพูทั่วไปนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีสารซักฟอกรุนแรง เช่น SLS SLES หรือพวกสารซัลเฟตอะไรพวกนี้เวลาสระตัวฟองมันจะน้อยนิดนึง แต่ว่าความจริงก็คือมันสระสะอาดแล้วนะคะ ตัวนี้อบก็จะกดประมาณแค่ 1-2 ปั๊มเท่านั้นเองทุกคน แล้วก็ขยี้ใส่มือแล้วก็เอามาชโลมที่ผมนะคะ เราจะเน้นการทำความสะอาดที่หนังศีรษะนะคะ ผมร่วงง่ายเนี่ยหนึ่งคือสภาพหนังศีรษะเนี่ยจะอ่อนแอ แล้วก็สภาพเส้นผมเนี่ยจะขาดง่ายใช่ไหม ถ้าเราไปขยี้แรงๆ หรือใช้สารเคมีแรงๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เส้นผมเนี่ยร่วงง่าย โดยเฉพาะเวลาที่เส้นผมเปียกน้ำนะคะ จะเป็นเวลาที่ผมอ่อนแอมากที่สุดเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นการที่เราจะดูแลรักษาอาการผมร่วงได้เนี่ยจะต้องเริ่มต้นจากการที่เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยน แล้วก็การสระผมเนี่ยก็จะต้องใช้วิธีที่แบบเบามือมากที่สุดนะคะ เขามีสมุนไพรแท้ๆเลยนะคะ ทุกคนไม่ได้มีส่วนผสมของยาหรืออะไรนะ คือใช้ไปแล้วที่ผมหยุดร่วงแล้วก็ผมงอกใหม่ได้เพิ่มขึ้นเนี่ยเพราะว่าเป็นสมุนไพรล้วนๆเลยตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเป็นสิ่งนี้นั่นเอง นี่อาจจะแบบยังดูไม่ออกนะคะ ก็คือตัวนี้เป็นโทนิกนะคะ เป็นสเปรย์ปลูกผม เป็นสมุนไพรหลายตัวที่นำมาสกัดนะคะ อยู่ในช่วงที่กำลังใช้อยู่ แล้วก็เริ่มเห็นว่าลูกผมเริ่มขึ้นแล้วนะคะ ทุกคน ตัวนี้อบจะเอาไว้ฉีดช่วงหลังอาบน้ำนะคะ ช่วงที่หนังศีรษะกำลังเปียกๆแบบกำลังหมาดๆอ่ะก็ฉีดไปที่แบบตรงไหนที่แบบมันเป็นวงๆแล้วก็ฉีดๆไปแล้วก็นวดนวดนวดให้มันซึมเข้าหนังศีรษะนะคะ อันนี้ไม่มีส่วนผสมของน้ำหอม แอลกอฮอล์ พาราเบน พวกสารเคมีต่างๆ คือไม่ใส่เลยนะคะ ทุกคนเป็นสมุนไพรล้วนๆเลยโอเคทุกคนวันนี้ก็หมดแล้วนะคะสำหรับ 5 ไอเทมเด็ดสำหรับคนที่ผมร่วงผมบางหรือว่าหัวเถิกค่ะ ถ้าเกิดใครมีปัญหาผมร่วงผมบางเนี่ยก็ทักมาปรึกษาอบได้นะ ก็ยินดีให้คำปรึกษาทุกคนนะคะ ก็อบก็เป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยที่เคยผ่านมาแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็คืออาการดีขึ้นหมดแล้วนะคะ ก็จริงๆ อาการผมร่วงของแต่ละคนเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันเนาะ เพราะว่ามันก็มีหลายสาเหตุหลายปัจจัยที่มันก็ไม่เหมือนกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่เราสามารถดูแลตัวเองได้ก่อนเลย โดยที่ยังไม่ต้องเสียเงินซื้ออะไรเลย คือเราต้องหาสาเหตุให้ชัดเจน หาสาเหตุให้เจอก่อนว่าเราผมร่วงเพราะอะไร บางคนจะเกิดจากความเครียด บางคนเกิดจากกรรมพันธุ์หรือว่าสารเคมีหรือว่าอะไรต่างๆในชีวิตในสิ่งแวดล้อมประจำวันเราใช่ไหมเดี๋ยวอบกำลังจะทำเป็นคลิปต่อไปนะคะ ที่จะมาเล่าว่า 15 สาเหตุที่ทำให้เราผมร่วงเนี่ยมีอะไรบ้าง บางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราอาจจะนึกไม่ถึงเลยก็ได้ ก็ยังไงก็รอติดตามกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้อบก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้นะคะ หรือถ้าเกิดใครมีปัญหา เส้นผมไม่ว่าจะเป็นผมร่วงผมบางผมเสียหรือว่าผมเป็นกระจุกผมพันกันนะคะ เหมือนอย่างที่อบเคยผ่านมาก่อนนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันได้นะคะ ก็ยินดีให้คำปรึกษาทุกคนเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ